สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา 2 สูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับมาฝากกันนะครับ ซึ่งเป็น 2 สูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ 2 สูตรนี้งวดที่แล้วเข้ามานะครับ งวดที่แล้วนี่ชนกัน 3 ตัวนะครับ3 1 3 4นะครับเข้ามาแต่ก็ เป็นสูตรที่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับงวดที่แล้วนะครับ2สูตรนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดที่แล้วเข้ามานะครับงวดหน้าก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับก็ลอง วิเคราะห์นะครับดุลพินิจการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิติของทั้ง2สูตรเข้ามาจากงวดที่ออก 4-3 นะครับงวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่2ตัว4กับ5เข้ามาที่เลข4งวดต่อมานี่ชนกัน3ตัวนะครับ6 7 9ออก7 9นะครับหลัก10นะครับเลข7ชนกันอยู่2ตัวนะครับ7กับ8นะครับออก7 8หลัก10นะครับเราเอาเฉพาะหลัก10นะครับเลข7งวดต่อมานี่ชนกัน4ตัวนะครับงวดนี้5 6 8 9ออก90นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9ชนกัน3ตัว6 7 0นะครับออก7 9เลข7เข้ามา ชนกัน1กับ4นะครับออก1 7เลข1เข้ามา ชนกัน2ตัว3กับ6รางวัลที่ออก60นะครับเลข6เข้ามา ของงวดที่แล้วนะครับ2สูตรนี้ชนกันที่1 3 4นะครับ ผลรางวัลที่ออก42นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข4นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสูตร2สูตรนี้ไม่ได้ลงให้ดูนะครับงวดที่แล้ว เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูสูตรนะครับที่1 จากงวดที่ออก 43 นะครับคร่าวๆนะครับ 2 ตำแหน่งบวกกัน4บวก1เป็น 5 5 ตัวแรกลบ3เหลือ2นะครับ2บวก6เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก3เป็น14เอาตัวท้ายนะครับทั้งหมด5ตัวนะครับสูตรนี้ตัวที่เข้ามาคือ เลข4นะครับ0 7 3 6 9นะครับออก79 18470นะครับ ออก78 96258ออก90 74036นะครับออก79 18470นะครับออก17 07369ออก60นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้7บวก7เป็น14นะครับ ลบ3นะครับตัวแรกเหลือ1 1บวก6เป็น7นะครับ7บวก3เป็น10 10บวก3เป็น13 41703นะครับออก42เลข4เข้ามา อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมาก็เข้ามา8งวดนะครับของงวดนี้3บวก1เป็น4นะครับได้เหมือนเดิมนะครับ4 1 7 0 3 16มิย67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ2ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1สูตรที่2สถิติจากงวดเดียวกันนะครับงวดแรก6บวก0บวก9เป็น15สูตรนี้ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับ5ตัวเหมือนกัน ออก43นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4 6 5 7 8 9นะครับเลข7 6 5 7 8 9นะครับเลข7 6 5 7 8 9นะครับออก90เลข9เข้ามา8 7 9 0 1นะครับ ออก79 9บวก4เป็น13 13บวก9เป็น22 2 1 3 4 5นะครับออก17นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1 9บวก8เป็น17 17บวก7เป็น24นะครับ4 3 5 6 7กับรางวัลที่ออก60นะครับเลข6เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก0บวก0ได้2ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5ทั้งหมด5ตัวนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข4อันนี้เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในงวดนี้5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10ได้เลข0ลบ1นะครับเหลือ9 9บวก2เป็น11ได้เลข1นะครับเอาตัวท้าย แล้วก็บวก1 2 2บวก1ได้3 9 0 0 9 1 2 3นะครับ16มิยอ67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรหลักสิบล่างตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็หลักหมื่นแล้วก็ หลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ เลข4ไม่มีนะครับมีเลข1เลข7ไม่มีมีเลข0แล้วก็เลข3ชนกันอยู่3ตัวนะครับ0 1 3ชนกันที่เลข0เลข1แล้วก็เลข3นะครับ3ตัว16 มิย67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับ ก็เลือกดูนะครับอาจจะหลายสูตรหลายสูตรแต่ละสูตรที่ลงไปนะครับย้อนหลังกลับไปก็เข้าเหมือนกันหมดนะครับ แต่อนาคตนี่ตัวเลขก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ก็ จริงๆก็อยากจะให้ดูไปหลายๆสูตรแล้วค่อยมาคัดนะครับมาเปรียบเทียบเอานะครับ ส่วนตัวก็ไม่เคยมั่นใจสูตรหนึ่งสูตรใดนะครับ ส่วนมากก็จะดูจากภาพรวมนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับในชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับที่ลงนะครับหลักสิบล่าง มีตัวไหนที่ถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดู ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ